คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดว่าพี่ทัศน์จะมีลูกกับตรีนุชได้สำเร็จไหมครับด้วยวิธีการทำกิฟต์นะครับมาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนคุยกันใต้คลิปนี้นะครับจากที่ดินวิเคราะห์ดูนะครับสิบตอนแรกและนี่เหลือห้าตอนสุดท้ายนะครับเขามีได้ครับเพราะว่าแม้ว่าความจริงจะปรากฏแล้วแต่ว่ามันก็เป็นการรับรู้แล้วก็ตกลงกันทั้งสามคนก็คือพี่ทัศน์น้องไทม์แล้วก็ตรีนุชนะครับคุณผู้ชม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดินให้น้ำหนักไปเพราะว่าอ่ะมันก็อาจจะติดขัดด้วยต้องมีการตรวจสอบอสุจิของพี่ทัศน์ว่าแข็งแรงหรือเปล่าเพราะมันก็ยังไม่ครบหกเดือนนะแต่ว่ามันก็น่าจะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรก็มีได้ครับแต่คุณผู้ชมครับเมื่อ เหตุการณ์เปลี่ยนปัจจัยต่างๆรอบตัวมันเปลี่ยนไปแล้วครับดินมองว่าอูอันนี้ยากเลยครับที่พี่ทัศน์จะมีลูกกับตรีนุชนั่นเป็นเพราะว่าอรชุนกับมาริสา เดินหน้านะครับเปิดเกมบุกเลยนะครับแฉเต็มที่เลย หวังจะเขี่ยพี่ทัศน์ออกจากเก้าอี้ ซี อี โอ นะครับคุณผู้ชมแฉว่าพี่ทัศน์เนี่ยเขาเป็นเกย์ทีนี้พี่ทัศน์ก็ไม่ใช่คนธรรมดาเป็น ซี อี โอ ของเมทีกรุ๊ปถูกจับตามองสื่อก็อ่ะมารุมสัมพงสัมภาษณ์กันจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องหรือไม่ คือการเป็นเกย์ไม่ผิดครับแต่ไปจ้างผู้หญิงคนหนึ่งมา มีลูกเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของบริษัทเอาไว้อันเนี้ยอาจจะเป็นที่ตั้งคำถามคือถ้ามันเป็นเรื่องภายในอาจจะไม่มีอะไรครับอย่างที่บอกให้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีได้ แต่เมื่อมันถูกเปิดโปงออกมาแบบนี้แล้วอ่ะอูดินมองว่าว่ายากบวกกับสภาพจิตใจของพิทัศน์เองซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็รับทราบแล้วนะว่าทั้งไทม์กับตรีนุชเนี่ยเขาก็ยังตัดกันไม่ขาดครับ แล้วก็มองว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันทำให้น้องเขากับตรีนุชอ่ะยังคงเป็นทุกข์อยู่ สุดท้ายแล้วเขาอาจจะ ถอยอย่างที่เขาบอกว่ามันมันมันเหนื่อยมากๆอ่ะกับสิ่งที่ทำตรงนี้ครับฉะนั้นครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าลูกเป็นปัจจัยที่สำคัญแล้วก็ตามที่พินัยกรรมระบุเอาไว้นะครับอย่างที่ดินวิเคราะห์ไว้ในคลิปก่อนหน้าว่า พินัยกรรมบอกว่าหลานชายทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันดินสรุปเลยนะคนละสองปีครับแล้วก็จะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่มีการจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็มีลูกด้วยกัน ถ้าเกิดคนแรกไม่มีก็สิทธิ์ก็ไล่ลำดับมานะครับจากทัศน์อรชุนแล้วก็มาที่ถาม ทีนี้ถ้าเกิดทัศน์ไม่มีซึ่งดินสรุปไว้นะว่าอาจจะการดูสิบตอนแล้วก็อีกห้าตอนหลังจากนี้ มันยากอะที่เขาจะจะทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับมันยากมากๆจริงๆครับคุณผู้ชมด้วย สังคมด้วยสภาพจิตใจของเขา มันยากและไม่น่าจะเกิดขึ้นมาเผลอคุณย่าสั่งห้ามด้วยซ้ำไปครับทีนี้เกิดตัด ตัดทัศน์ออกไป สิทธิ์ตกมาเป็นของอรชุนอรชุนซึ่ง ไทม์ก็ตามสืบเรื่องของเขาอย่างใกล้ชิดเหมือนกันเอาเปิดโปงพี่ชายฉันได้ไหมตามสืบในเรื่องของการเผาไร่อ้อยแล้วก็สิ่งต่างๆที่อรชุนได้ทำไว้นะครับไปร่วมกับเสียกรในต่างๆเนี่ย อรชุนก็ถูกเปิดโปงเหมือนกันซึ่งเขาทำเลวร้ายกับบริษัทเอาไว้อะมันยากมากๆครับที่เขาจะได้ขึ้นมา และ การที่ไปคบหากับมาริสามันก็ไม่ได้เกิดมาจากความรักสุดท้ายคิดว่าเขาจะแต่งงานจะจดทะเบียนสมรสแล้วมีลูกด้วยกันนะดินว่าดินว่ามันก็ ยากมากๆ คือแค่การเหตุผลของการทำผิดนะครับทรยศกับตระกูลกับบริษัทตัวเองอ่ะมันก็มันก็แย่มากพออยู่แล้ว ซึ่งสิ่งนี้น่าจะทำให้เขาแบบติดคุกหรือไม่ไม่ลงเอยกับไม่ลงรอยกับเสี่ยกรก็อาจจะถูกฆ่าได้ครับ ถ้าจบไม่สวยนะครับ ก็ตัดอรชุนสุดท้ายแล้วสิทธิ์ตกมาเป็นของของไทม์ซึ่งก็มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ที่ถ้าเกิดมองในแง่ของถูกที่ถูกเวลา ตรีนุชน่าจะได้กลับมาหาไทม์ในเวลาที่เหมาะสม คือดินไม่คิดว่าเขาทั้งคู่จะไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจนจนแบบท้องแล้วก็เป็นสิ่งนี้ทำมาเป็นเหตุให้แบบเออจะต้องเลิกภารกิจนี้ คิดว่ามันน่าจะกลับมาสู่สิ่งที่ถูกที่ถูกเวลา และเขาทั้งคู่ก็จะแบบรักษามันไว้ เชื่อว่าสุดท้ายสิทธิ์นี้น่าจะตกมาเป็นของไทม์ถ้าตรีนุชเขาแบบท้องแล้วมีลูกกับไทม์นะครับคุณผู้ชม แต่ไม่ว่าจะยังไงอย่างที่ดินบอกไปในคลิปก่อนหน้าว่าสุดท้ายคุณย่ามีสิทธิ์ชี้ขาดว่าจะให้สิทธิ์ ของการบริหารเมธีกรุ๊ปของตระกูลเมธีพัฒนาตกไปเป็นของหลานชายคนไหน เพราะคุณปู่ก็ให้สิทธิ์ในการเป็นผู้จัดการมรดกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าดินสรุปตรงนี้ดินมองว่าอันนี้ความส่วนตัวดินนะจากที่ดินวิเคราะห์เองเลยนะว่า ตรีนุช ไม่น่าจะมีลูกกับพิทัศน์ได้สำเร็จตามภารกิจที่เขาพยายามจะทำมาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่มีครับ แต่ว่าสิทธิ์นี้น่าจับตามองว่ามันน่าจะตกไปอยู่ที่ไทม์หรือไม่ อันนี้ก็ไม่ติดตามกัน คุณผู้ชมมาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนคุยกันกับดินได้นะครับ แล้วก็ติดตามโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ห้า ตอนสุดท้ายของละครเวลากามเทพ ซึ่งจะออกอากาศทุกคืนวันพุธพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มยี่สิบ นาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูนะไปดูย้อนหลังเต็มๆได้เลยที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ iQIYI นะครับคุณผู้ชม คือยังไงยังไงไทม์กับตรีนุชเขาก็ตัดกันไม่ขาดเห็นไหมล่ะตอนที่เขาไปคุยกันสามคนนะ คือ คือคืออย่างที่พี่ทัศน์เขาบอกแหละว่าเออพี่เป็นเหตุใช่ไหมถ้าเกิดว่าพี่ไม่เข้ามาตรีนุชก็จะไปคืนดีกับไทม์ใช่ไหมเห็นไหมมันไม่มีคำตอบมันก็คือ มันไม่มีคำตอบที่ออกมาจากปากแต่ว่าสิ่งนั้นอ่ะมันก็เป็นคำตอบอยู่แล้วแล้วว่าเออมันใช่มันใช่แหละแต่จะให้ตอบออกมาเพื่อตอกย้ำทำไมอ่ะแล้วที่ผ่านมาทั้งคู่แม้ว่าอ่ะจะเลิกกันแต่ว่าก็ทำไม่ได้จริงๆอย่างที่พี่ทัศน์บอกเขาทำไม่ได้เขาตัดกันไม่ขาดจริงๆฉะนั้นก็เอาใจช่วยครับคือดินดูไอ้ฉากนั้นหรือว่าหลายๆฉากที่เวลาสามคนเขามาเคลียร์กันแล้วมัน มันมันก็ยากที่จะมีคำตอบที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเอายังไงอ่ะโหน้ำตามันซึมมันไหลเหมือนกันนะคือมันดูแล้วแบบ มันมันไม่ได้เศร้าเพราะเออมันเป็นความสูญเสียแต่ว่ามันเศร้าเพราะว่าเออเราสงสารในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันยิ่งตอกย้ำเรื่องของเวลาจริงๆครับ เวลาในเรื่องนี้มันแบบเราดูแล้วแบบเออ เวลาไม่คอยใคร พบกันคลิปหน้าและติดตามโค้งสุดท้ายห้าตอนไปด้วยกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ